คุณรู้หรือไม่ สัตว์ที่สูงที่สุดในโลกคือยีราฟ ก่อนที่จะไปฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ยีราฟตัวเต็มวัยมีความสูงประมาณ สี่จุดห้าถึงหก เมตร และตัวผู้บางตัวสามารถสูงเกือบ หก เมตร ซึ่งเทียบได้กับความสูงของอาคารสองชั้นเลยทีเดียว คอที่ยาวของมันคิดเป็นประมาณ ครึ่งหนึ่งของความสูงทั้งหมด มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดแปดถึงสองจุดสี่ เมตร ซึ่งโครงสร้างร่างกายสุดพิเศษนี้ช่วยให้มันกินใบไม้ที่อยู่บนยอดต้นไม้ได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะใบไม้ของต้นอากาเซียที่ทั้งแหลมและอยู่สูง คอยาวนี้ไม่ได้มีไว้แค่กินอาหารเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เปรียบเสมือนหอสังเกตการณ์ช่วยให้ยีราฟมองเห็นผู้ล่าจากระยะไกลเช่น สิงโต และเตรียมตัวป้องกันภัยล่วงหน้า พูดถึงความพิเศษ ยีราฟยังมีหัวใจที่ทรงพลังมาก หนักถึง สิบเอ็ด กิโลกรัม หน้าที่หลักคือสูบฉีดเลือดขึ้นไปเลี้ยงหัวที่อยู่สูงเหนือพื้นดิน และไม่ใช่แค่คอที่เด่น ขายีราฟก็ทรงพลังไม่แพ้กัน การเตะเพียงครั้งเดียวสามารถเอาชนะนักล่าตัวร้ายอย่างสิงโตได้เลย ยีราฟส่วนใหญ่กระจายตัวอยู่ในทุ่งหญ้าสะวันนาและพุ่มไม้โปร่งในแอฟริกา พวกมันมักอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม และในช่วงฤดูแล้ง คุณอาจได้เห็นยีราฟรวมตัวกันที่แหล่งน้ำเพื่อเติมพลังให้กับวันสุดแสนจะร้อน นอกจากจะสูงแล้วยังเก่งขนาดนี้ คุณว่าใครจะเป็นคู่แข่งได้บ้างล่ะ